สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Johnny Island นะคะ เป็นเกมที่ใช้ชีวิตรอดอยู่บนเกาะร้างนะคะ ซึ่งในครั้งนี้เราจะ ลองมาใช้ชีวิต อยู่รอดให้ได้นะคะ โดยที่ยังไม่หนีก่อน อันนี้เราเล่นไว้บ้างแล้วนะ เลยมีไม้ต่อให้อยู่นะ มันก็จะมีน้ำ มีปลา มีไฟ มีหาฟืน แล้วก็มีนอนหลับ คือเราต้องทำขีดพวกเนี้ย ให้เต็มอยู่ตลอดเวลานะ ถ้าไม่เต็มก็คือตาวันแรกเลยนะ วันแรกก็เติมน้ำก่อนเลยค่ะ พอเราเติมน้ำเสร็จปุ๊บ ฝนก็จะตกทุกทีเลยเราก็ไปเติมอีก เติมให้มันเต็มนะคะ เติมให้เต็มไป เก็บเกี่ยว จากนั้นนะคะ ตอนนี้เป็นวันที่3แล้ว รู้สึกว่าปลาจะเหลือน้อย ไปหาปลากินค่ะหิวหิวไม่ใช่อะไร โอ้โห จะเอาตัวใหญ่นะจ๊ะ ได้ตัว 3.9 กรัมมาเฉย ต่อมาค่ะวันที่4นะ ตอนนี้ก็คือไฟเหลือน้อยแล้ว เราต้องไปเก็บฟืนค่ะ ซึ่งในครั้งนี้เวลาเก็บฟืน เราก็ต้องระวังปลาฉลามนะคะ ไม่ทัน เล่นเร็วเกิน วันที่5เลย เดี๋ยวค่อยไปอธิบายปลาฉลามใหม่ วันที่5นะคะ ไฟได้ไม้มาแล้ว3ท่อนใส่ลงไปจ้า ตอนนี้ 100% แล้ว ต่อไป เป็นหิวอีกแล้วจ้า วนเวียนอยู่ไม่หิว ไม่หิว มานอนก่อน นอนก่อน เราสามารถฝันนะ ว่าเราจะเล่นเกมไหน แล้วเราก็จะสามารถเก็บไอเทมได้นะคะ ไปเกมนี้ง่ายสุดละ อันนี้ชอบเล่น อันนี้ชอบเล่นอันนี้มากเลย คือหลักการไม่มีอะไรมากนะคะ คือยิงไปค่ะ ยิงไปรัวๆเลย ยิงไป ยิงไป ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือเป็นคะแนนหมดนะคะ สามารถเก็บค่ะ เก็บ เวลาจะอยู่ข้างบนนะคะ 5 4 3 2 1 อึบ อ่ะฮะ ครบไหม ครบอยู่นะ โอเค ตื่น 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 เด็ดอะตื่นจ้า ตื่น วันที่6 ขยับแข้งขยับขากันนิดนึง ตื่นมาก็หิวจ้า หาปลากินกันดีกว่า โอ้ย เราเล็งสีเขียวนะคะ ตึบ โอ้โห สำเร็จค่ะ ตัวนี้น้ำหนัก 3 กิโลกรัมค่ะ ไป วันที่7ค่ะ ฝนตกเก็บน้ำนิดนึงนะคะ เก็บให้เต็มเลยค่ะ เราจะได้ไม่ต้องว่าห่วงว่าเราจะไม่มีน้ำกินนะคะ ต่อไปวันที่8 วันที่8นี่ก็หิวอีกแล้ว ชีวิตวนเวียนอยู่แค่นี้ค่ะ ตัวนี้สำเร็จจ้า ตัวใหญ่หน่อย 5.4 กิโลกรัม ต่อไปวันที่9 ฟืนจะหมดแล้วนะคะ ไปเก็บไม้กันดีกว่า อ่ะเรามีวิธีหลอกล่อนะคะ โยนปลาค่ะ ป๋อมนี่ไงไปเลยเจ้าพวกฉลามฉันจะไปเก็บไม้เดี๋ยวนี้ได้มา4ท่อนนะคะณจุดนี้ต่อไปวันที่10ค่ะฝนตกอีกแล้วไฟก็ดับนะคะเราก็รีบเติมค่ะ 105% อ่ะยังน่าจะอยู่ได้ยันอีก2วันเนาะต่อไปวันที่10ณจุดนี้เราต้องหลับแล้วค่ะพอเริ่มแดงแล้วถ้าเราไม่หลับเราตายแน่นอน เรามาเลือกเกมที่จะฝันค่ะเราเลือก เกมแกะบินนะคะซึ่งเราไม่ค่อยรอดค่ะ ตายนะคะก็คือกระโดดอย่าให้โดนทั้งล่างหรือบนนี่ตายตลอดเลยถึงไม่ค่อยอยากเล่นนะคะใครเล่นผ่านแล้วมาคอมเมนต์บอกกันบ้างเด้อ ต่อมาเป็นวันที่11นะคะเรายังไม่ได้สร้างบ้านเลย เราก็หิวอีกแล้วจ้ะณจุดนี้วืดนะคะวืดนะจะเอาสีส้มไม่ได้จ้ะเอาไม่เป็นไรมีหอกอีกอ่ะ เอาไหนโอ้ตัวเล็กจัง1 2 3ฮึบ ฮึบ ฮึบไม่เหมาะไม่เหมาะ <laughs> เฟียว ไม่เป็นไรมีใหม่ อัน โอ้โห ฟิตอีกแล้วฟิตหรือฟืดวืด วืดนะคะวืดสีเขียวนี่ไม่ได้นะคะได้ไปแล้วนะคะตัวเล็กนิดนึงแต่ก็ยังดีนะ 2.8 กิโลกรัมต่อไปเป็นวันที่12ตอนนี้ทุกอย่างเต็มหมดนะคะเราไปหาไม้กันบ้างนะ เอามาสร้างบ้านบ้างอ่ะเอาปลาล่อจ้า เก็บเลย ได้ไป2ท่อนนะคะณจุดนี้ ต่อมาวันที่13ค่ะฝนตก จะไปเก็บน้ำแน่นอนต้องเก็บน้ำค่ะ แม้ว่ามันจะเต็มก็เก็บไปเถอะ ได้มาอีก 2.5 ลิตรนะคะต่อมาวันที่14ค่ะหิวจ้ะ หิวอีกแล้วอ่ะหาปลากินนะอ่ะตอนนี้เล็งสีน้ำตาโอ้โห วืดอีกแล้วค่ะวืดค่ะไม่เป็นไรเรามีหอกอีกอันนึงนี่เล็งเขียว ได้ชมพูอ่ะไม่เป็นไร4กิโลกรัมก็พออยู่ได้อีก1วันเนาะต่อมาวันที่15ค่ะ กองไฟเราใกล้หมดแล้วค่ะไปเติมนิดนึงตอนนี้เรามีไม้แค่2ได้แค่ 70% เท่านั้นเองอ่ะวันที่15ค่ะต้องนอนแล้วนะ อ่ะ เราไปฝันกันอันนี้จะเล่นเกม กระโดดเมฆนะคะอันนี้ก็เราก็เล่นไม่ผ่านทุกทีเลยใครเล่นผ่านก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างเด้อ ตายค่ะนี่เห็นไหม ไปตื่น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 ได้แล้วมีเรื่อง <laughs> ต่อมาวันที่16ค่ะเรายังไม่ได้สร้างบ้านเลยนะเอาไปหาไม้กันก่อนโอ้โห อันเดียวนะคะ เสียเวลานะคะจะเอาปลาลงทุนปลาล่อก็ เราก็เลยฆ่าตัวตายดีกว่า เราอยากฆ่าตัวตายนะคะณจุดนี้ อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะว้าไป วันที่30กันเลยนะ ฉลามฆ่าคุณ คุณตาย ครั้งต่อไปให้แตะไปที่ป่า เอาไปไหนหรอยังอ่านไม่จบเลย เฮ้ย แต่ถึงยังไงก็ขอแสดงความยินดี
2 hours later.
ตอนนี้เราก็ว่ามาวันที่30แล้วนะคะ ไอเทมทุกอย่างคือเต็มหมดเลยนะ เราสามารถต่อบ้านได้พื้นแล้วนะ ในส่วนของพื้นตอนนี้กำลังจะขึ้นหลังคา ตอนนี้เราก็จะไม่เหงาอีกต่อไปนะ เรามีวิลสันเป็นเพื่อนนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็กำลังข้ามเข่งกับการเก็บ ไม้มากมายนะคะ ใช้ไม่เราจะไม่ใช้ไอเทมค่ะ เพราะเรางก เราแค่ระวังนะคะ ตัวจุดสีแดงเนี่ยเก็บได้เลย อย่าเพิ่งจุดสีแดงมานี่ตายแน่นอนนะเก็บได้เลย โอเค ได้ไปอีก3ท่อนนะจ๊ะณจุดนี้ ต่อมาวันที่31ค่ะ เราก็ค้ำเข่งกับการเก็บไม้มากๆเลยนะคะ แล้วเราก็งก เหยื่อของเรานะคะ เราจะไม่โยนเหยื่อไป เราจะรอให้ ปลาฉลามนะคะ ตัวที่มีจุดแดงหายไปก่อน แล้วค่อยไปเก็บไม้นะคะ เพราะว่า ไม่คุ้มอ่ะ ปลาตัวเดียวกับไม้ท่อนเดียว รอก่อนรออ่ะรอจะรอจนหมดเวลา <laughs> ต่อมาวันที่32ไปเติมฟืนกันบ้างค่ะ ไม่งั้นตายแน่นอน หมดแต่ข้ามเข่งต่อบ้านนะคะ แล้วก็ถึงเวลาหาอาหารจ้า โห สี อะไร สีเนื้อตัวใหญ่มากนะคะ อ่ะ มาใหม่ โอ้ชมพูตัวนี้ เราต้องเอาให้ได้นะคะ อึบ โอ้โห แม่น 6.7 กิโลกรัม น่าจะอิ่มไปถึง3วันเลย ต่อมาวันที่33ค่ะ เราก็ค้ำเข่งกับการเก็บไม้นะคะ เพราะว่าเราอยากจะต่อบ้านให้มันสำเร็จค่ะ โยนเหยื่อลงไป ตอนนี้เราเก็บได้2ท่อนนะคะ ต่อมาวันที่34 ฝนตกจ้า ก็ควรพักผ่อนบ้างเนาะ อ่ะ ต่อมาเราจะมาฝันกันนะคะ เราเอาเกมที่เราสะดวกดีกว่า เกมนี้เลยที่ยิง ยิง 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 ยิงค่ะ ยิง ยิง เพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วในบรรดา การหลับฝันของเราคือการยิงนะคะ ณ จุดนี้ ยิงไป ยิงไปเรื่อยๆ โอเค อ่ะ ได้เวลาตื่นแล้ว ต่อมาวันที่35ค่ะ ตอนนี้ไฟเหลือน้อยลงนะคะ เราต้องใส่ฟืนเพิ่มนะจ๊ะ อาจจะใส่ไปอีกท่อนหนึ่งงกไว้นะคะ เก็บไว้ต่อบ้าน จะใส่ให้หมดก็ไม่หมดนะคะ อ่ะ ได้เวลาไป เก็บไม้กันต่อจ้ะ ครั้งนี้เราตัดสินใจใช้ปลาเป็นเหยื่อล่อนะคะ เพราะว่ามันเยอะจัดเลย ก็คุ้มอยู่นะ อ่ะ เก็บไปค่ะ ตอนนี้เราได้ท่อนไม้2ท่อนนะคะ ต่อมาเป็นวันที่36ค่ะ ก็ได้เวลาทานอาหารเลงที่สีแดงนะคะ แต่ได้เขียว โอ้โห แต่ไม่เป็นไร 4.4 กิโลกรัม ต่อมาเป็นวันที่37ค่ะ เรารีบไปลองน้ำฝนก่อนเนาะ โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ เก็บน้ำฝน ต่อมาวันที่38ค่ะ กองไฟเราน้อยลงนะคะ เราก็มีสต็อกฟืนใส่ลงไป ต่อมาเป็นวันที่39ค่ะ หิวค่ะ ไปหาปลากินกัน เลงแดงเลยจ้ะ เอา อ๋อ ทีเดียวอยู่ 2.6 กิโลกรัม ต่อมาวันที่40ก็ได้เวลานอนแล้วสิ โอ้โห อ่ะ เกมเดิมเลยจ้า เกมยิง ยิง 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 ยิงไปรัวๆเลย ยิ่งรัวเท่าไหร่ก็ยิ่งหล่น ยิ่งเก็บได้เยอะมากเท่านั้นนะคะ เราถนัดเกมนี้จริงๆ เกมอื่นไม่สามารถค่ะ เก็บครบ เก็บครบ เก็บครบค่ะ แล้วก็ไปปลุกให้พี่แกตื่นนะคะ ณ จุดนี้ <laughs> ต่อมาค่ะ เป็นวันที่41ค่ะ ฟืนก็เริ่มหมดลงนะคะ เรามีสต็อกฟืนอยู่ เก็บไปใส่ได้เลย แล้วก็เหลืออีกท่อนหนึ่งเอามาสร้างบ้านค่ะ เป็นคนมัธยัสถ์จริงๆนะ อ่ะ เรามาดูไอ้นี่กันดีกว่าว่าเรามีไอเทมอะไร มีมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีหอย พี่แกเบื่อปลาแล้วนะคะ แล้วก็มากินมะพร้าวเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ว่าเอามาทำอะไร เอามาล้างหน้า เอามาตัดหนวด หรือเอ๊ะ อะไรยังไง อยู่มา 41 วันนะ เรามาถ่ายภาพ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนิดนึงเนาะ อ่ะ วันที่ 41 จากนั้นก็ชวนวิลสันนะ ไปเก็บฟืนกันดีกว่า เราจะต่อบ้านให้เสร็จเนาะ โอ้โห อ่ะ เราก็ต้องเสี่ยงนะคะ ด้วยการโยนปลาลงไป เราก็เก็บค่ะ ได้มา2ท่อน แต่
อดตาย คุณไม่มีอาหาร คุณเป็นโครงกระดูก คุณรอดชีวิตได้ 42 วัน ขอแสดงความยินดี คุณรอดชีวิต 42 วัน
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Johnny Island ถ้าชอบกดไลค์และฝาก Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย